อ่านหนังสือ พระไตรปิฏก ใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 375 ดัชนี หน้าหรือลำดับหน้า ที่ มายากล 999/250 ยาน 1187/362 ยามกาลิก 1039/274 ถึง 276 ยาวชีวิก 1039/275 ถึง 276 ยาวตติยกะ 712/56 ถึง ตลอดไปถึง 730/73 ราชคฤห์วรรคกรุง 833/152 ตลอดไปถึงหน้า 973/236 ราชา 684/32 นินชวีวรรคราชา 682/30 ถึง 31 วิชาเขียนหนังสือ 1016/260 ถึง 263 วินัย 1221/380 วิวาทานิกร 996/248 วิชาขามิคารมาตา วิสาขา มิคารมาตา 656/1 ถึง 3 ถึง 10 วุฒาปนสมติ 1140/335 ถึง/339 เวลาวิการ 866/174 ถึง/327 เวสาลีวรรคกรุง 682/30 เวฬุวัน 833/152 ไปถึง/236 สงฆ์ 684/32 ตลอดไปถึง/288 สตรีผู้เป็นโจร 684/32 สตรีมีครรภ์ 1068 ไปถึง/291 สตรีมีลูกยังดื่มนม 1073 ไปถึง/294 สมณจีวร 918/205 สมณปริพาชก 680/28 สมาคม 684/32 สบกครณี 979/239 สวดสมนุภาส 956 ไปถึงทับ 229 สวนสาธารณะ 979/239 สหชีวินีวรรคภิกษุณี 948/221 ไปถึงทับ 200 ไปถึงทับ 321 สักกะ วรรคแคว้น 810/137 ไปถึงทับ 283 สังฆาทิเศษ 800 สังฆาทิเศษ 680/28 ไปถึงทับ 46 ไปถึง 730/73 สัตตหกาลิก 1039/275 ถึงทับ 276 สัตถุศาสตร์ 7 สัตถุศาสตร์ 670 ไปถึงทับ 43 ลัทธิวิหาริณีวรรคภิกษุณี 1140/335 สามเณรี 918 ไปถึงทับ 257 สาวัตถีวรรคกรุง 656/1 ไปถึงตลอดยาวไปถึงหน้า 1115/20 ตลอดไปถึง 1234/389 สาวหะ วรรคหลานชาย นางวิสาขา 656/1 ถึง/10 สิกขามานา 8 สิกขามานา 918/205 ถึง 1212/375 สุนทรีนันทาวรรคธิดา 793/128 สุนทรีนันทาวรรค ภิกษุณี 656/1 ถึง/48 สูตร 1221/380 เสนาสนะ 1048/280 หญิงแพทยา 798/131 หอจิตรกรรม 979/239 หาสังวาสมิได้ 658/7 ถึง/23 อกาลจีวร 740 ทับ ไปถึง 209 อจีรวดีวรรค แม่น้ำ 798 ทับไปถึง 184 อธิกรณ์ 996/248 อนาถ บิณฑิกะเศรษฐี 656/1 ถึง ตลอดยาวไปถึงหน้า 1234/389 อนุวาทาธิกร 996/248 อภิธรรม 1221/380 อริฏฐวรรคภิกษุ 668/14 อักโกสวัตถุ 1030/269 อันตรวาสก วรรคผ้านุ่ง 897/193 อัตเตวสินี อัตเตวาสินีวรรคภิกษุณี 687 ทับ ตลอดถึงทับ 201 อาปัตตธิกร 996/248 อาโลหันตะ วรรคอามาตย์ 815/140 อาสนะ 861/171 อุกเขปนิยกรรม 694 ไปถึงทับ 43 อุตราสงฆ์ วรรคผ้าห่ม 897/193 อุเทศ 1056 ไปถึงทับ 317 อุทยาน 979/239 อุบาลีวรรคภิกษุ 1028/268 อุโบสถ 1059 ไปถึง ทับ 286 อุปัชฌาย์ 1069 ทับ 293 ไปถึง ทับ 357 โอวาท 1055 ไปถึง ทับ 317 จบอ่านลำดับที่ 375 อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 3 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 3 ลำดับที่ 375 คลิป EP 375.